อนาคตของประเทศไทยไม่ใช่เรื่องว่าจะทะเลาะกับใครหรือไม่ทะเลาะกับใครครับ ประชาธิปไตยไม่ใช่ทางเลือกแต่เป็นทางออกทางเดียวที่เหลืออยู่ ประชาธิปไตยที่ประเทศไทยไม่มีรัฐประหารอีกในอนาคต แค่นี้เองครับง่ายๆครับ จะทะเลาะกับใครหรือไม่ทะเลาะกับใคร แต่ต้องยืนยันในหลักการพื้นฐานอย่างนี้
ก้าวไกลนี่อย่างน้อยนะครับเขาเป็นคนรุ่นใหม่ คนรุ่นใหม่เราต้องให้โอกาสเขาครับ ต่อไปเขาอาจจะเป็นคนเลวก็ได้ แต่อย่างน้อยเราต้องให้โอกาสคนรุ่นใหม่ และคนรุ่นใหม่เท่าที่ปรากฏแก่ผมนะครับ เขาเข้าใจการบ้านการเมืองดี ถึงแม้บางคนจะมีทรัพยากรไม่ใช่น้อย แต่เขาก็ออกไปหาคนยากคนจน ไปฟังเสียงคนยากคนจน ผมว่าคนอย่างนี้ต้องให้โอกาสเขาครับ ผมไม่เชื่อเขาวิเศษ ผมไม่เชื่อว่าเขาพิสดาร ผมไม่เชื่อเขาเป็นอัจฉริยะ แต่ผมเชื่อว่าให้โอกาสคนเหล่านี้ คนรุ่นใหม่เหล่านี้มารับใช้บ้านเมือง สิ่งซึ่งประยุทธ์พูด คือคนที่หน้าด้าน คนที่ไม่สำรวจตัวเอง ว่าตัวได้ความความชั่วอะไรไว้บ้าง ทหารที่มาปกครองบ้านปกครองเมือง โดยการยึดอำนาจ โดยการฉีกรัฐธรรมนูญ เป็นอนันตยกรรมที่ร้ายแรงที่สุด แล้วคุณได้พวกเนติบริกรมาแก้กฎหมายกฎหมายให้ตัวเองอยู่ได้ในอำนาจยิ่งนานเท่านานนั้น แสดงพวกนี้เป็นคนที่เลวร้าย ไม่มีหิริ คือความละอายใจ ไม่มีโอตตัปปะ คือความเกรงกลัวต่อบาป สิ่งที่ประยุทธ์พูดนั้น เป็นคนที่พูดอย่างหน้าด้าน พูดเอาแต่ได้ เป็นคนซึ่งพวกเราฟังแล้ว ควรจะสงสาร และควรจะรวมหัวกัน ทำไงก็ได้ ไม่เขาอยู่ในอำนาจอีกต่อไป แน่นอนครับ ทุกคน มีจุดเด่นจุดด้อย ทุกคนมีคนรักคนชัง คนที่รักประยุทธ์ก็มี โดยเฉพาะลูกเมียเขา คนที่ใกล้ชิดกับเขา และคนที่ได้ผลประโยชน์จากเขา แต่คนส่วนใหญ่ ไม่รู้กี่สิบล้านคนที่ทนคนอย่างประยุทธ์ไม่ได้ ประยุทธ์เคยไปหาคนเหล่านี้ไหม เคยไปฟังเสียงคนเหล่านี้ไหม เพราะคนอย่างประยุทธ์นี้เป็นคนที่เรียกว่าเกิดมาแล้วเสียชาติเกิด ควรจะออกจากตำแหน่งไปให้เร็วที่สุดเท่าจะเป็นไปได้ และวิถีทางประชาธิปไตยมันดีอย่างหนึ่ง มีการลงคะแนนเสียง พวกเราทุกคนที่มีสิทธิต้องไปลงคะแนนเสียง และคะแนนเสียงที่สำคัญคือไล่ประยุทธ์ออกจากตำแหน่ง ขอโทษนะครับประวิตรนี่เลวร้ายยิ่งกว่าประยุทธ์อีกเพราะประยุทธ์นั้นก็แสดงอำนาจอยู่เบื้องหน้าไม่เฉลียวฉลาดนักแต่ประวิตรนั้นแสดงอำนาจอยู่เบื้องหลังโกงกินอย่างหน้าด้านๆใส่นาฬิกาเรือนไม่รู้กี่สิบล้านและไม่รู้กี่เรือนต่อกี่เรือนไม่มีความละอายเลยครับที่จริงนาฬิกาเรือนหนึ่งเนี่ยมันมันไม่มีกี่ร้อยบาทนาฬิกามีหน้าที่บอกเวลาเราเท่านั้นเองแต่สำหรับประวิตรแล้วเนี่ยเขาไม่มีอักขฐานและจะอวดเพราะตัวเขาเองนั้นลึกๆเป็นคนที่ยากจน เป็นคนที่น่าสงสารเป็นคนที่ควรจะกลับไปอยู่บ้านเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน อย่าให้ต้องถูกถีบออกไปจากตำแหน่งหน้าที่การงานโดยวิถีทางแห่งประชาธิปไตย ประชาธิปัตย์นี่เป็นพรรคที่น่าสงสารนะครับเพราะคนส่วนมากไม่ได้ศึกษาประชาธิปัตย์เองเมื่อเริ่มต้นขึ้นมาเนี่ย ก็วางแผนร่วมกับคณะรัฐประหาร เพื่อจะเอาชนะอาจารย์ปรีดีพนมยงค์อาจารย์ปรีดีพนมยงค์นั้นเป็นตัวแทน ของการเลือกตั้งของประชาธิปไตยที่แท้ มีพรรคที่สนับสนุนสองพรรค พรรคแนวรัฐธรรมนูญ คือพรรคที่เชื่อมั่นว่ารัฐธรรมนูญเป็นคำตอบ พรรคนี้ส่วนใหญ่จะเป็นพวกนักเรียนนอกแต่ผมจำไม่ผิดคุณถวัลย์หัวหน้าพรรคคุณดิเรกเป็นเป็นรองหัวหน้าพรรคเน้นทางรัฐธรรมนูญอีกพรรคหนึ่งเนี่ยพรรคสหชีพเป็นพรรคพวกกรรมกรพวกชาวนาพวกคนภาคอีสานส่วนใหญ่ต้องการให้ชาวไร่ชาวนามีสิทธิมีเสรีภาพเท่าเทียมชนชั้นกลางเป็นพรรคที่น่าสนใจมากเข้าใจถ้าผมจำไม่ผิดพรรคนี้คุณเดือน บุญนาคเป็นหัวหน้าพรรคทั้งสองพรรคนี้สู้ทางการเมืองอย่างสุจริต เปิดเผย วิถีทางประชาธิปไตย และสองพรรคนี้ครับสามารถเอาชนะเผด็จการปพิบูลสงครามทั้งที่ปพิบูลสงครามนั้นเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุด ผู้บัญชาการทหารบกคุมอำนาจไปเต็มที่แต่ก็แพ้คะแนนเสียงที่สองพรรคนี้รวมตัวกันปลดออกจากตำแหน่งได้ก็ต้องชมนะครับจอมพลปแม้จะทำอะไรผิดพลาดมากมายแต่เขายอมเดินออกตามวิถีทางประชาธิปไตยเพราะฉะนั้นสองพรรคนี้เป็นสองพรรคที่น่าจะเข้าใจศึกษาเขา ส่วนประชาธิปัตย์นั้นคุณควรตั้งมา ชัดเจนเลยครับต้องการเอาชนะสองพรรคนี้และอาศัยคนกรุงเทพเพราะคนกรุงเทพนั้นถึงยังไงไงก็ไม่เดือดร้อนเท่าหัวเมืองคนกรุงเทพนี่เป็นหัวแรงสำคัญในคุณควงคุณควงชนะสองพรรคนี้แต่ก็ชนะไม่ได้นานนะครับเข้าไปเป็นรัฐบาลยังไม่ทันไรก็แพ้เสียงหลุดออกไปอีกเมื่อคุณควงสู้ทางประชาธิปไตยไม่ได้แล้ว คุณควงไปวางแผนร่วมกับทหารเลยครับ ไอ้ที่ว่ารัฐธรรมรัฐธรรมนูญใต้ตุ่มที่ว่าหลวงกาดสงครามเขียนเดี๋ยวนี้มันผลมันปรากฏออกมาแล้วว่า คนที่เขียนนั่นคือหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ อีกนัยยะหนึ่งพรรคประชาธิปัตย์เป็นพรรคที่ตั้งขึ้นมาเพื่อทำลายล้างประชาธิปไตยและพรรคนี้อยู่มาตลอดเวลา ในฐานะเป็นฝ่ายค้านเนี่ยทำหน้าที่ดีพอสมควร แต่ในฐานะรัฐบาลแล้วพรรคนี้ไม่ได้เรื่อง แม้เมื่อ พวกทหารทำรัฐประหารแล้ว ไล่อาจารย์ปรีดีและคณะออกไปอย่างผิดกฎหมายแล้วเชิญคุณควง หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์มาบริหารงานบริหารงานไม่ถึงสี่สิบวันครับก็เจ๊งอยู่ไม่ได้ ทหารจี้ออกถ้ามีขืนต้องสู้สิครับสู้ทหารสู้ในวิถีทางประชาธิปไตยให้มันรู้แดงรู้ดำรู้แดงไปแต่นี่เปล่าครับทหารจี้ลาออกง่ายๆอีกนายหนึ่งพรรคประชาธิปัตย์เป็นพรรคที่เอาตัวรอดนะครับคุณชวนหลีกภัยซึ่งเวลานี้เป็นหัวหน้าพรรคหรือหรือไม่ผมไม่ทราบแต่ทราบว่าเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรคุณชวนนี่เป็นคนที่หลีกภัยสมชื่อแล้วหลายแต่คนในพรรคประชาธิปัตย์นั้นเป็นคนซึ่งไม่เอาไหนไม่มีกึ๋น ผมเห็นคนเดียวครับที่มีกึ๋นพรรคประชาธิปัตย์ สุรินทร์มาศดิตคนนี้แหละครับเป็นคนที่กล้าหาญยืนหยัดต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยแต่ก็เป็นที่น่าเสียดายในพรรคเองก็ไม่เห็นคุณค่าคุณเสนีปราโมทซึ่งทีหลังมาเป็นหัวหน้าพรรคแทนคุณควงก็ไม่เห็นคุณค่าของคุณตินที่เคยพูดกับผมเลยนะคนคนนี้ดีมากนะแต่เสียดายไม่ใช่นักเรียนนอกคือประชาธิปัตย์ไปเห่อนักเรียนนอกเห่อจะเอานักเรียนอีตันมาเป็นนายกรัฐมนตรีนักเรียนอีตันนักเรียนออกซฟอร์ดซึ่งก็เป็นคนน่ารักครับเป็นคนเรียบร้อยแต่คนเหล่านี้ไม่เข้าใจปัญหาความทุกข์ยากของบ้านเมืองเพราะฉะนั้นพรรคประชาธิปัตย์นี่พูดอย่างไม่เกรงใจเป็นพรรคของปลอม เป็นพรรคที่เอาตัวรอดอย่างเดียว และผมดีใจนะครับพวกปากใต้เวลานี้เขากำลังรวมตัวกันเขาบอกเขาจะตบหน้าประชาธิปัตย์ให้รู้สึกบ้างเพราะประชาธิปัตย์อย่างนึกว่าคนปากใต้เลือกเขาตลอดเวลา เพราะหัวหน้าพรรคเป็นคนปากใต้แต่หารู้ไหมว่าคนปากใต้เขาก็มีจิตสำนึกครับผมเชื่อเลยว่า คนปากใต้จะรวมตัวกันถีบประชาธิปัตย์ออกไปและหวังว่าคนปากใต้จะเลือกพรรคที่ดีเช่นพรรคก้าวไกลเป็นต้น ก้าวไกลนี่อย่างน้อยนะครับเขาเป็นคนรุ่นใหม่คนรุ่นใหม่เราต้องให้โอกาสเขาครับต่อไปเขาอาจจะเป็นคนเลวก็ได้แต่อย่างน้อยเราต้องให้โอกาสคนรุ่นใหม่และคนรุ่นใหม่เท่าที่ปรากฏแก่ผมนะครับเขาเข้าใจการบ้านการเมืองดี ถึงแม้บางคนจะมีทรัพยากรไม่ใช่น้อยแต่เขาก็ออกไปหาคนยากคนจนไปฟังเสียงคนยากคนจนผมว่าคนอย่างนี้ต้องให้โอกาสเขาครับผมไม่เชื่อเขาวิเศษ ผมไม่เชื่อเขาพิสดารผมไม่เชื่อเขาเป็นอัจฉริยะแต่ผมเชื่อว่าให้โอกาสคนเหล่านี้คนรุ่นใหม่เหล่านี้มารับใช้บ้านเมืองแต่เป็นที่น่าเสียดายครับ โอกาสที่เขาจะรับใช้บ้านเมืองคงเป็นไปได้ยากอย่างน้อยเลือกเขาเข้าไปให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้อย่างน้อยเขาจะเป็นเสียงในสภาที่ท้ายรัฐบาลทรราชทั้งหลายผมถึงอุดหนุนพรรคก้าวไกล คนที่พูดแบบนี้เนี่ยไม่เข้าใจปัญหาของบ้านเมืองนะครับมาตราหนึ่งหนึ่งสองนี่เป็นมาตราที่ให้อำนาจแก่เผด็จการเต็มที่ คนอย่างผมอายุเก้าสิบแล้วเนี่ยโดนมาตราหนึ่งหนึ่งสองรังแกมาเกือบตลอดชีวิตมาตราหนึ่งหนึ่งสองมันให้อำนาจรัฐอ้างสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นเครื่องมือในหลวงองค์ที่แล้วเคยมีพระราชดำรัสเลยนะครับว่าใครใช้มาตรานี้มาต่อสู้กันทางคดีเป็นการรังแกพระองค์ท่านเป็นส่วนพระองค์และเป็นคนที่ทำลายสถาบันกษัตริย์ ให้อ่อนแอลงนี่พระเจ้าอยู่หัวองค์ที่แล้วเลยนะครับเพราะฉะนั้นอย่ามาพูดมาการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะผมว่าเป็นหัวใจอันหนึ่งซึ่งเปิดทางไปสู่ ความเป็นประชาธิปไตยไปสู่เสรีภาพที่แท้จริงและอีกมาตราอื่นๆหลายมาตราครับที่มันไม่เป็นประโยชน์ต่อบ้านเมืองต้องแก้ไข ไปบอกแก้นู่นแก้นี่ไม่ได้ งั้นมีนักการเมืองไว้ทำไมครับ นักการเมืองมันต่างจากข้าราชการประจำ ข้าราชการประจำมีหน้าที่อย่างเดียวครับทำตามที่นโยบายของรัฐแต่นักการเมืองนั้นต้องกล้าเปลี่ยนนโยบายบางอย่างต้องเปลี่ยนจากดำเป็นขาวบางอย่างต้องเปลี่ยนจากซ้ายเป็นขวาต้องมีความกล้าหาญครับ และผมเห็นว่าสมาชิกพรรคก้าวไกลโดยเฉพาะผู้บริหารพรรคเหล่านี้เป็นคนมีกึ๋น เป็นคนที่มีความกล้าที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงบ้านเมืองเราเวลาถึงเวลาจะต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงครับเพราะสถาบันต่างๆของเรามันเอียงกระเทเร่แต่ตรงนั้นครับแม้สถาบันศาล ผมเชื่อเลยพวกศาลที่ยุติธรรมมี แต่ศาลตอนนี้เอียงกระเทเร่เลยครับไม่ตั้งอยู่ในวิถีทางแห่ง ความยุติธรรมไม่ไม่ว่าศาลไม่ว่าอัยการไม่ว่าตำรวจข้าราชการแทบทั้งหมด รวมถึงข้าราชการมหาวิทยาลัยด้วยครับโกงกินกันใช้อำนาจนอกกฎหมายกันเพราะฉะนั้นถ้าพรรคก้าวไกลมีคนที่กล้าแตะต้อง สถาบันต่างๆเหล่านี้ไม่ต้องถีบกระทืบมันพังไปครับปรับปรุงให้มันอยู่ในเส้นอยู่ในวา อย่างน้อยประชาชนก็จะมีที่พึ่งได้ เพื่อไทยนี่ใครเป็นหัวหน้าพรรคครับทักษิณนี่เป็นคนฉลาดมากนะครับเป็นคนที่เก่งกล้ามากถ้าเขาอุทิศตัวเพื่อบ้านเพื่อเมืองเพื่อทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมส่วนใหญ่ ผมจะเทคะแนนให้เขาเลยครับแต่ผมมีประสบการณ์กับทักษิณมาแล้วครับตั้งแต่เมื่อเขามามีอำนาจครั้งแรกผมได้อุดหนุนเขาเชื่อเขาช่วยเขาไม่ใช่ผมนะครับอาจารย์ประเวศวสีก็ช่วยอาจารย์เสมเพ็งพงแก้วก็ช่วยแต่ภายในปีเดียวเราเห็นเลยท่าแท้เขาว่าเขาโกงกินที่สนิทยิ่งกว่าคนอื่นเราทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเขาและพวกเขา เขาไม่อยู่ก็เอาลูกมาเป็นแทนตอนนี้ก็เตรียมจะเอาลูกสาวมาเป็นแทน อันนี้มันไม่ใช่ราชวงศ์นะครับมันถือว่ามันเป็นของมันเลยนะครับ แต่พิจารณาเสียใจครับวิธีโฆษณาชวนเชื่อของมันนี่เก่งกล้ามาก วิธีติดสินบาทค่าสินบนของมันเก่งกล้ามาก ผมเกรงว่ามันคงจะได้คะแนนเข้ามาไม่ใช่น้อยถ้าเป็นเช่นนั้นนะผมจะเสียใจมากเลยครับ สิทธิเลือกตั้งนี่เป็นสิทธิพื้นฐานของพลเมืองเลยนะครับทุกคนเท่าเทียมกันหมดครับในการที่มีสิทธิ์ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะออกคะแนนเสียงได้หมดเมื่ออายุสมควรแล้วต้องใช้สิทธิของเราคุณจะเลือกพรรคไหนเลือกใครคุณต้องตัดสินใจเองและผมอยากจะเสนอว่าขอให้คุณตัดสินใจให้รอบคอบมองอะไรแต่อะไรให้ชัดเจน ให้เห็นพรรคไหนเดินทางไปสู่ความดีงามพรรคไหนได้แต่ตีฝีปากอดีตของพรรคต่างๆเหล่านั้นจะช่วยให้เราชี้ได้ครับว่าเราจะเลือกพรรคไหน